ทุกภัยที่ถาโถมไม่เคยจากไปโดยไม่ทิ้งรอยแผลไว้เบื้องหลัง
บรรยากาศสดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ยังคงวิกฤตอยู่นะครับ
ปัญหาอุทกภัยที่พื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายยังคงวิกฤตนะครับ
อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้นะเจ้า คุณลุงเปิ้นหนีขึ้นมาอยู่บนโครงเหล็กนี่แล้วนะเจ้า ยังบ่มีเรือมาเอาแกออกไปแต่เนอ น้ำก็ไหลเชี่ยวขนาดเลยเจ้า
อุทกภัยครั้งนี้นะครับ มันทำให้ทุกส่วนทุกภาคส่วนได้รับความเสียหายอย่างหนักนะ
เป็นคน บ้านแม่ลงขนค่ะเกิดเป็นชาวบ้านอยู่ที่แม่ลงขนนะคะแต่ตอนนี้ดังนั้นเป็นผู้ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะคะตอนที่เกิดเหตุน้ำท่วมครั้งที่แล้วนะเจ้าน้ำนี่ท่วมถึงหลังคาเลย
ครับน้ำที่ไหลเข้าท่วมในเขตเทศบาลนครเชียงรายขณะนี้นะครับก็ค่อยๆเพิ่มระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพิ่งเคยเจอแบบนี้ที่น้ำท่วมแล้วเป็นโคลนตามมาด้วยเนาะ หลังน้ำลดก็อย่างสภาพที่เห็นคุณภาพชีวิตก็แย่มาก
มันมันเป็นโคลนนะลูกพอ เราไม่รู้จะหยิบจะจับอะไร เข้าไปปุ๊บแล้วน้ำมันไม่ใช่น้ำแบบใสน้ำเป็นเป็นน้ำป่าแดงมาก แดงมาก อย่าง ของที่เราแขวนไว้หรืออะไรอ่ะ มันข้างล่างมันคือพอพอโดนนะมันเป็นโคลนหมดเลย มันเป็นโคลนหมดเลย ของรักๆของที่เราสะสมมาทั้งชีวิต ของที่เราซื้อตู้เย็นทีวี ไปหมดเลย ไปหมดเลย
สึนามิโคลนไม่ได้พัดพาเพียงโคลนตม หากยังพาความทรงจำกลับไปสู่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปีที่คลื่นยักษ์เคยฝากบาดแผลลึกไว้กับแผ่นดินและผู้คน
สิบโมงนะที่นี่สิบโมงประมาณสิบโมงเช้า แล้วก็พัดกับ อย่างที่บอกว่ามันเต็มชายหาดนี่เลยขึ้นขึ้นขึ้น เกิดมาตั้งแต่ไกลนะครับมองเห็นเป็นคลื่นหัวแตก ก็เลยคิดว่าน่าจะแรงเพราะเห็น มันล่มเรือแต่ละลำในทะเลครับ ผมก็ขับรถตู้ออกไป ผมอยู่ในรถก็โดนโดนคลื่นรถก็คว่ำสองสามรอบแต่เปิดกระจกกระจกด้านคนขับครับหลุดออกมาทางนั้นได้ จมบ้างโผล่บ้างจมบ้างโผล่บ้าง มันมีเรืออยู่ลำใหญ่ๆกะว่าจะจะลอยไปจับเรือแต่พอไปใกล้เรือคลื่นกลับซัดตัวเราลงไปพยายามผลักผลักผลักแล้วก็หยุดไปแป๊บหนึ่งก็คือกะว่าถ้าไม่หลุดครั้งนี้ก็คือเรียบร้อย สุดท้ายก็เลยหลุดก็ไปจับยอดไม้อยู่ยอดไม้ปลาเฉลนได้รอโดยรอด
ภัยพิบัติจากไปแล้วแต่ไม่ได้จากไปหมดเพราะยังทิ้งแผลลึกไว้ในใจ แผลที่ไม่มีใครมองเห็น แต่ไม่มีวันเลือนหาย
คิดว่าช่วงแรกๆประมาณ ปีสองปีแรกๆครับมันก็ คือไม่สบายใจครับก็คือคิดว่าถ้ามันเกิดขึ้นมาอีก ก็น่าจะน่าจะทุกคนก็น่าจะจะเจอปัญหา พวกจิตใจซะส่วนใหญ่นะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ คือใจไม่ดีนะไม่มีความคิดที่จะทำอะไรต่อก็คือเป็นโรคซึมเศร้ากันไป ได้ยินเสียงคลื่นกลางค่ำกลางคืนเสียงคลื่นดังๆอะครับก็ก็ ก็มีความกลัวอยู่
จิตตกค่ะเจ้าบ้านจิตตกมากหน้าข้าเจ้านี่ตอนนี้ต้องไปหาหมอจิตเวชเจ้า มีน้องหลายคนที่รู้จักฝนตกมานี่ให้แล้วจ้ะ กลัวจ้ะกลัวน้ำท่วมจ้ะ
ร่องรอยเหล่านี้จะติดตามผู้ประสบภัยไปพร้อมกับการฟื้นตัวของใจสำหรับบางคนแม้เวลาผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปีบาดแผลนั้นก็ยังไม่จางหายเหมือนเรื่องราวเพื่อนร่วมงานของพี่วิสัย
จะเป็น ผู้ผู้ที่สูญเสียญาตินะครับก็บอกตรงๆว่าเขาไม่อยากเข้ามาเห็นภาพ เขาบอกเขาบอกตรงๆเลยว่าเขาไม่อยากเข้ามาเห็นภาพที่มัน เกิด ก็พอ พอคิดพอคุยกันเรื่องนี้ก็ นะก็อย่างที่บอกก็มีการ ร้องไห้ นะครับมีการร้องไห้คิดไปถึงต่างๆนานานะครับ ครับก็ พูดตรงๆก็คือ ตัดบทก็คือไม่อยากระลึกถึง ครับ แล้วก็ไม่อยากเข้ามาก็อย่างนี้ครับ
หลังความสูญเสียการแก้ไขเชิงโครงสร้างกลายเป็นแนวป้องกันด่านแรกของทั้งสองพื้นที่ที่ไม่อยากเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง
แล้วก็ตึกอาคารที่เราเห็นเนี่ยที่สูงๆเนี่ยเรามองว่าสิ่งที่มันกีดขวางมันเป็นการป้องกัน ไม่ใช่เด็กเขาเรียกว่ามันมันมันต้าน ทางมหาวิทยาลัยศาสตร์ก็ออกแบบให้มันโปร่งโล่งข้างล่างอุปกรณ์วิจัยที่มีราคาสูงอาจจะขยับขึ้นมาไว้ชั้นสองพื้นที่ที่เราเห็นพื้นที่สเปซเยอะๆเนี่ยเราก็มองว่าน่าจะเอาไว้สำหรับ กรณีที่จะต้องอพยพด่วนถ้าไม่ถ้ามีเวลาไม่เขาเรียกอะไรไปไม่ทัน อ่าตั้งแต่สร้างมาเสร็จมีการอพยพอยู่สักสองสามครั้งเกิดเหตุการณ์ที่มีการสั่งอพยพเนาะ
อันที่หนึ่งก็คือขุดลอกแม่น้ำสายอย่างที่ทหารทำอยู่ อันที่สองป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำสายอย่างที่ทหารทำอยู่ปัจจุบันนะครับ อันที่สามปรับปรุงทางน้ำหลากแม่น้ำสายพร้อมปรับปรุงภูมิทัศน์ที่เราจะคุยกันนะครับ อันที่สี่สร้างคันป้องกันน้ำหลากริมแม่น้ำสายฝั่งประเทศไทย
ภาพของหอหลบภัยอาจเป็นตัวแทนหนึ่งของการละเลยอดีต และบาดแผลที่ยังไม่เคยถูกเยียวยาอย่างแท้จริง เพราะการป้องกันภัยไม่ได้หยุดอยู่แค่โครงสร้างหรือสิ่งปลูกสร้าง หากรวมถึงความใส่ใจของหน่วยงานภาครัฐ ในการสร้างความตระหนักรู้ของผู้คน ขณะเดียวกัน การประคับประคองหัวใจในวันที่ความสูญเสียได้เกิดขึ้นแล้ว คืออีกคำถามที่ไม่ควรถูกละเลย